สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ ครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับผ่านมุมมองวรรณการเรื่องของระบบนะเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกนะฮะ ระบบนะที่เอื้อและปกป้อง elite นะครับอุ้มคนรวยนะถ่างช่องว่างของความเหลื่อมล้ำและโอกาสนะครับทางรายได้และความมั่งคั่งสังคมนะสิ่งที่ผมพูดอยู่นี่ มาสะท้อนถึงระบบนะปัจจุบันหรือเปล่านะก็ให้ทุกท่านนะเก็บไว้คิดนะ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมเห็น แล้วก็รู้สึกได้นะครับ เอ่อเนื่องจากว่าเห็นนะเหตุการณ์ข้อมูลข่าวสารที่ออกมาทั่วโลกเนี่ย นะว่ามันมีข้อเท็จจริงอยู่นะครับว่า ช่องว่างนะครับระหว่างชนชั้นบนนะครับ elite หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยกับชนชั้นกลางและล่าง เก้าสิบถึงเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันมีอยู่จริงนะจากผลการสำรวจของนานาชาตินะครับอย่างองค์กรการกุศลอย่าง Oxfam อย่างเงี้ยเป็นต้นนะ รวมถึงนะเวลาเราเดินออกไปข้างนอกนะครับนะ เราเห็นนะสภาพชีวิตนะของพ่อค้าพ่อค้าแม่ค้านะครับนะที่ขายของตามท้องถนน นะแล้วมองไปเห็นถึง อีกฝากฝั่งหนึ่งนะครับนะที่อยู่ นะครับมีรายได้นะครับมีมูลค่าทรัพย์สินนะครับมากมายเป็นหมื่นล้านแสนล้านนะครับนะซึ่งเราก็มองเห็นแล้วก็ มันก็ฟ้องตัวมันเองอยู่นะ <laughs> ว่าระบบปัจจุบันนี้ มันเป็นระบบนะครับที่ ทำให้คนรวยรวยมากขึ้นจริงๆนะรวยจนเรียกว่าหลับหูหลับตารวย ในขณะที่คนจนก็จนจน ไม่รู้จะ จนยังไงนะครับพึ่งพาตนเองไม่ได้นะมันมี ความห่างกันมากเหลือเกิน แม้แต่ยามที่มันเกิดวิกฤตนะครับทางเศรษฐกิจการเงินนะหรือว่าตลาดทุนตลาดหุ้นมีปัญหาเนี่ยนะรัฐบาลนะครับ หรือผู้มีอำนาจนะครับแทนที่จะปล่อยให้กลไกของตลาดเสรีนะมันทำการรีเซ็ตตัวมันเอง นะทำให้มัน จำเป็นจะต้องมีการถ่ายโอนความมั่งคั่งนะจากความผิดพลาด จากการบริหารจัดการที่ผิดพลาดจากการขาดประสิทธิผลประสิทธิภาพ นะในเชิงธุรกิจ นะเพื่อถ่ายโอนนะครับนะไปสู่ คนใหม่ ด้วยการบริหารจัดการใหม่ที่มีประสิทธิผลประสิทธิภาพมากกว่าตามกลไกของตลาดเสรีนะที่มันมีวงจรของการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป มันมีวงจรของความมีประสิทธิผลประสิทธิภาพนะหรือพูดง่ายมันสอดคล้องตามการกระทำของมนุษย์นะตามกฎแห่งกรรม นะและกฎไตรลักษณ์นะครับ แต่ทุกวันนี้เนี่ยดูเหมือนว่านะระบบนะเศรษฐกิจการเงินเนี่ย มันจะถูกอุ้ม นะมันจะถูกเอื้อ นะมันจะถูกช่วยเหลือนะครับ เพื่อให้ ธุรกิจต่างๆนะครับ มันล้มไม่ได้ นะล้มยังไงเนี่ยรัฐบาลธนาคารกลางก็ต้องเข้าไปช่วยนะเราจะมองเห็นสิ่งต่างๆเหล่านี้นะ มันฝืนนะในมุมมองผมเนี่ยมันจะฝืนกับ กฎแห่งกรรมนะหรือการกระทำแล้วกฎไตรลักษณ์นะ มันด้วยอย่างนี้นะครับมันเลยสร้างปัญหาว่า การกระจายรายได้หรือโอกาสนะ ของการสร้างธุรกิจก็ดี ของการที่ ล้มลงของธุรกิจก็ดีเนี่ยมันไม่เป็นไปตามธรรมชาติ มันไม่เป็นไปตามกลไกของตลาดเสรี นะแต่มันเป็นไปเพราะว่า มันมีกลุ่มอำนาจนะซึ่งเป็นอำนาจรัฐอำนาจของธนาคารกลางเข้าไปอุ้มเข้าไปช่วยเหลือเข้าไปพยุง ซึ่งแน่นอนครับหลายครั้งหลายหนเนี่ยนะ ก็มองว่ามันมีความจำเป็น หลายครั้งหลายหนก็มองว่า เอ่อเพื่อไม่ต้องการให้เศรษฐกิจนะมันเกิดวิกฤตและทรุดหนักไปกว่านี้นะส่งผลกระทบในการจ้างงานนะส่งผลกระทบในเรื่องของเสถียรภาพของเศรษฐกิจ นะ แต่เราก็สังเกตหลายครั้งว่า มันก็ไม่ได้ช่วยทำให้เศรษฐกิจดีขึ้นจริงๆมันมีเพียงแต่ตัวเลขนะครับทางเศรษฐกิจที่ดูเหมือนว่ามันไม่ทรุดมันไม่เซ มันดีขึ้นนะแต่ว่าความเป็นอยู่ที่แท้จริงเนี่ย ของชนชั้นกลางและล่างมันไม่ได้ดีขึ้น เราลองย้อนดูตัวอย่างในสหรัฐอเมริกานะครับ หลังจากการฟื้นตัวนะครับจาก Great Recession สองพันแปด เนี่ยเราจะเห็นว่าประชาชนชาวอเมริกันเนี่ย ใช้ชีวิตไม่เหมือนเดิมนะครับ ก็คือ สมัยก่อนเนี่ยคนหนึ่งก็ทำงานนะครับงานเดียวทำงานประจำแต่ทุกวันนี้เขาเรียกว่า Gig Economy มันเป็นเศรษฐกิจที่ต้องทำงานหลากหลายบางคนที่ทำงาน สี่ห้า จ็อบ นะครับเพื่อจะให้มีรายได้เพียงพอ ในการอยู่รอดในการเลี้ยงดูครอบครัว นะแล้วก็ มีอะไรอีกหลายอย่างนะเช่น ต้องกู้เงินเรียนนะแล้วเรียนจบมาเนี่ย มันไม่สามารถหารายได้เพียงพอในการคืนหนี้สิน ของการกู้ยืมเรียนนะ อันนี้ที่เกิดขึ้นในสหรัฐนะครับเขาเรียกว่า student student loan debt หนี้สินกู้ยืมเรียนของนักศึกษา และมันไม่เกิดเฉพาะในสหรัฐนะครับในยุโรปก็เป็นนะ ถ้าเราพูดถึงว่ามันมีส่วนของการแพร่มาในบ้านเราไหมกองทุนกยศมันก็เป็นนะมันก็มีนะตามข่าวที่สารที่เราเห็น คือบางคนนี่กู้ยืมเรียนมานะเพราะคาดหวังว่าเรียนจบมาแล้วจะมีรายได้ในการคืนหนี้สินเหล่านี้ แต่พอมีรายได้บางทีรายได้ไม่พอ บางทีไม่สามารถมีงานทำนะที่มีรายได้เพียงพอที่จะคืนหนี้สินเหล่านี้ก็ชักดาบก็หนี นะเพราะฉะนั้นมันเป็นในสหรัฐเป็นในยุโรปเป็นในชาติตะวันตกมันเป็นในไทยด้วยนะครับ มันสิ่งเหล่านี้เนี่ยผมจึงมองว่าระบบเศรษฐกิจการเงินในปัจจุบันเนี่ย ซึ่งเราเรียกว่าระบบเศรษฐกิจทุนนิยมบริโภคนิยม นะ ระบบการเงินนะที่ใช้หนี้สินเป็นฐานในการพิมพ์เงินออกมาเนี่ย มันก็จะไปสอดคล้องกับว่าหนี้สินโลกเนี่ย มันประมาณสามเท่าของ จี ดี พี โลก ก็แปลว่าอะไรครับหนี้สินที่สร้างมาเนี่ยมันไม่สามารถสร้างรายได้มาคืนได้ มองเห็นไหมครับ แล้วอย่างนี้เวลาเกิดปัญหาเรื่องของธุรกิจ นะในเรื่องของเศรษฐกิจปากท้อง นะแล้วรัฐบาลนะครับกับธนาคารกลางเนี่ยก็ไม่ปล่อยให้กลไกของตลาดเสรีทำงาน นะแต่ก็ยังเข้าไปอุ้ม และปกป้อง elite นะครับ ไปอุ้มคนรวยนะครับ แน่นอนอย่างนี้มันก็ต้องสร้างความถ่างของช่องว่างความเหลื่อมล้ำและโอกาสทางรายได้และความมั่งคั่งสังคมต่อไปอีก ซึ่งสิ่งเหล่านี้ที่ผมบอกว่า มันนี้เป็นสัญญาณที่ผมมองว่ามันไม่มีเสถียรภาพนะมันโอกาส ที่จะยั่งยืนเนี่ย ดูเหมือนว่าจะมีจุดอ่อนดูเหมือนจะมีจุดโหว่อยู่ เพราะถ้าเกิดหนี้สินเนี่ยวิ่งขึ้นไปมากกว่ารายได้นะครับจากเดิมที่หนึ่งต่อหนึ่งใน สี่สิบห้าสิบ ปีที่แล้ว มันขยายออกไปเป็นสองต่อหนึ่ง สามต่อหนึ่งและหลังโควิด สิบเก้า จะเป็นสี่ต่อหนึ่ง ห้าต่อหนึ่ง หกต่อหนึ่ง ถ้าเรามีหนี้สิน นะครับมากกว่ารายได้เนี่ยห้าเท่าหกเท่า แล้วเราจะเอา เงินที่ไหนมาคืนหนี้สินเหล่านี้ นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งนี้ผมนึงแปลกใจนะเพราะระบบทุกวันนี้นะ เดี๋ยวจะบอกว่าแหมไม่ไม่รักคนรวยเลยนะไม่รัก elite ไม่ใช่นะสิ่งที่ผมมองเห็นก็คือมันแปลกนะมันไม่ไม่ได้ปล่อยให้กลไกของตลาดเสรีทำงาน ไม่ปล่อยให้ boom bust cycle นะวงจรวัฏจักรตามธรรมชาตินะของการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ในทำงาน นะไม่ปล่อยให้กฎแห่งกรรมกฎไตรลักษณ์ทำงานทั้งที่เราฝืนไม่ได้นะครับกฎแห่งกรรมการกระทำของมนุษย์เพราะฉะนั้นยิ่งฝืนอย่างยิ่งเจ็บ เพราะว่ามันไม่เป็นธรรมชาตินะ สิ่งที่เล่าสู่กันฟังแล้วก็ให้เห็นนะก็ไม่ทราบว่าแต่ละท่านจะเห็นแตกต่างเห็นเหมือนอันนี้ก็เป็นสิทธิเสรีภาพแต่สิ่งที่ผมมองเห็นก็คือว่าระบบเนี่ย นะเราเขากำลังพยายามประคองนะประคองให้มันไปต่อได้ แต่ยิ่งประคองเนี่ยผมรู้สึกว่ามันจะยิ่งเจ็บ ถ้าเวลามัน ล่มมันล้มมาเนี่ยมันจะยิ่งเจ็บเพราะมันฝืนธรรมชาติ มันฝืนกฎแห่งกรรมแล้วกฎไตรลักษณ์ แต่กฎแห่งกรรมและกฎไตรลักษณ์ก็เที่ยงตรงเสมอทำงานอยู่เสมอ เพราะว่ามันจะมีผลสะท้อนออกมานะเมื่อเราพยายามจะอุ้มพยายามจะไปเอื้อไปประคองเงี้ย สุดท้ายมันจะมีผลสะท้อนกลับมานะซึ่งเราอาจจะคาดคิดไม่ถึง หรือคาดคิดถึง แต่ไม่คิดว่าผลมันมันจะรุนแรงก็จะเป็นไปได้ มันจะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่มันหลุดการควบคุม ที่มันเหนืออำนาจมนุษย์ เพราะว่ามนุษย์เนี่ยนะครับไม่เข้าใจธรรมชาติ ไม่เข้าใจกฎแห่งกรรมและกฎไตรลักษณ์ มนุษย์พยายามฝืน การฝืนของมนุษย์เนี่ยเป็นการกระทำกรรมแบบหนึ่ง ซึ่งมันไม่ได้มาจากสติปัญญานะ บางทีการฝืนมันมาจากความอยากไม่อยาก นะ แล้วสุดท้ายเนี่ยไอ้ความอยากไม่อยากเข้าใจนะ มันคือกิเลสตัณหา แล้วสุดท้ายอาจจะนำผลที่ร้ายแรงมากกว่า ที่ปล่อยให้กลไกของตลาดเสรี กลไกของธรรมชาติ ปรับปรุงตัวมันเองตามวัฏจักรของการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปของ boom bust cycle เพราะไม่มีอะไรในโลกนะครับที่มันขึ้นตลอดไปหรือร่วงตลอดไป มีเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปเป็นธรรมดา กฎแห่งกรรมทำดีได้ดีทำไม่ดีได้ไม่ดี มันฝืนไม่ได้ ทำดีนะจะให้ได้ไม่ดี หรือทำไม่ดีจะให้ได้ดีอย่างเงี้ยฝืนไม่ได้ เพราะการฝืนมันจะมีผลแห่งกรรมใหม่ที่สร้าง มันจะให้ผลตามมาแน่นอนนะครับ ไม่มีใครฝืนกฎแห่งกรรมและกฎไตรลักษณ์ได้ นะ จึงเล่าสู่กันฟังให้เห็นภาพนะครับ ท่านลองไปพิจารณาดูก่อนนะ ไม่ใช่บอกโหทำไมผมไม่ชอบ elite ไม่ชอบคนไม่ใช่ คือผมมองว่าขนาดนี้นะครับผู้ที่มีอำนาจในระบบนะซึ่งก็แน่นอนนะก็คือชนชั้นบน elite นะพยายามที่จะ เอื้ออุ้มพยุง นะครับระบบเนี่ยไปต่อเพื่อรักษาความมั่งคั่งของตนเองอยู่ แต่สิ่งที่ผมมองเห็นก็คือว่ามันฝืน กฎแห่งกรรมแล้วก็กฎไตรลักษณ์มันฝืนธรรมชาตินั่นเอง นะในเมื่อมันฝืนธรรมชาติเนี่ยก็คือเรากำลังทำกรรมใหม่ กรรมใหม่ของเรามันก็ให้ผลต่อไป แน่นอนนะครับมันมันเลี่ยงไม่ได้กฎแห่งกรรมเนี่ยเราหนีเหตุดีผลดีเหตุไม่ดีผลไม่ดีไม่ได้ นะเราหนีกฎไตรลักษณ์ไม่ได้นะกฎสามัญลักษณ์เนี่ยเราหนีไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่เข้าใจมันอาจจะส่งผลร้ายตามมาในอนาคต นะจึงเล่าสู่ให้ฟัง แต่ว่าท่านอาจจะเห็นด้วยเห็นต่างก็ขอใช้วิญญาณก่อนนะแล้วค่อยพิจารณา นะเพราะสิ่งที่ผมมองเห็นเนี่ยอย่างที่บอก ผมไม่ใช่เป็นกูรูไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญแต่ผมมอง เอ่อตามมุมมองบริการของผมที่ใช้ การมองด้วยหลักการนะครับกฎแห่งกรรมและกฎไตรลักษณ์ ซึ่งผมดูแล้วก็ มันก็เป็นการฝืนธรรมชาตินะฝืนกฎแห่งกรรมและกฎไตรลักษณ์ นะเพราะว่าสุดท้ายแล้วผมก็คิดว่าไม่มีใครหนีพ้นกฎแห่งกรรมและกฎไตรลักษณ์นะครับก็ขอให้ฟังแล้วก็ได้สติปัญญาและการส่วนท่านจะคิดว่าจะไป ดำเนินการยังไงต่อนะในชีวิตอันนี้ก็เป็นแต่ละบุคคลนะครับกรรมของแต่ละคนนะครับใครชอบฝากไลค์ฝากแชร์นะครับสนใจก็สามารถสมัครติดตามในช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ ห้าจุดหนึ่ง นะครับต้องขอขอบคุณในทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกดติดตามแล้วสุด ArjarnSek เสมอมานะเป็นสิทธิเสรีภาพทางความคิดนะครับแล้วค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าก็ขอให้ทุกท่านได้สติปัญญาและพ้นจากภัยอันตรายทั้งปวงนะครับ สวัสดีครับ